สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูอ้อยนะคะ และในวันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้ในหน่วยการเรียนรู้ที่มีชื่อว่า วันเด็กวันครูค่ะ วันนี้นะคะเด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องราวของวันครูนั่นเองค่ะ เด็กๆขาวันครูตรงกับวันที่เท่าไหร่คะ ไหนลองทายสิ อ่าตรงกับวันที่ สิบหก มกราคมของทุกๆปีเลยนะคะ แล้ววันครูเนี่ยจัดตั้งขึ้นมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย แล้วนะคะ ปีนี้นะคะก็เป็นครั้งที่ หกสิบหก แล้วนะคะ ในการจัดตั้งงานวันครูนะคะ และในวันนี้นะคะ ในวันครูปีนี้ นายกรัฐมนตรีของเราก็ได้มอบคำขวัญวันครูไว้ให้คุณครูทุกคนเลยนะคะ ก็คือพัฒนาครู พัฒนาเด็ก เรียนรู้สู่อนาคตนั่นเองค่ะเด็กๆคะ และความสำคัญของวันครูก็คือจัดขึ้นเพื่อให้ศิษย์ได้แสดงความกตัญญูกตเวทีต่อคุณครูนั่นเองค่ะ อ่า ในวันนั้นนะคะเด็กๆก็ สามารถที่จะไป กราบขอบคุณนะคะ อ่า เพื่อระลึกถึงพระคุณครูนะคะ เพราะว่าคุณครูเนี่ยเปรียบเสมือนคุณพ่อคุณแม่คนที่สองของเด็กๆเลยนะคะ อ่า คุณครูนะคะก็มีหน้าที่สั่งสอนนะคะ ให้ความรู้ที่ให้เด็กๆเป็นคนดีนะคะ อ่า ให้เด็กๆมีความรู้เพื่อที่จะนำไป อะไรคะ ไปเรียนรู้นะคะ ในชั้นที่สูงขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ทุกๆวันนะคะ เด็กๆจะต้องปฏิบัติตนให้เป็นอย่างไรคะ เพื่อแสดงความกตัญญูและก็เพื่อระลึกถึงพระคุณครู อ่า เด็กๆจะทำอย่างไรคะ เด็กๆต้องเชื่อฟังคุณครูนะคะ แล้วก็ต้องตั้งใจเรียน และที่สำคัญเด็กๆจะต้องเป็นเด็กดีของคุณครูด้วยเช่นกันนะคะ อ่า ดังนั้นนะคะ วันที่ อ่า สิบหก ที่จะถึงนี้นะคะ เด็กๆสามารถแสดงความกตัญญูกตเวทีกับคุณครูได้นะคะนะ แต่ที่สำคัญเด็กๆสามารถแสดงความกตัญญูกตเวทีกับคุณครูได้ทุกๆวันเลยนะคะ อ่า ในวันนี้นะคะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับวันครูไปแล้วนะคะ แล้วเด็กๆอย่าลืมนะคะ อย่าลืมนึกถึงพระคุณครูนะคะ ในทุกๆวันด้วยนะคะ